มาสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับ Q Unbox กันในช่อง Q Money Mentor กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึง 5 เทคนิคนะครับการทำคลิปที่นายหน้า TikTok ทำกันแล้ว ขายได้ยอดหลักแสน หลักล้านเขาทำคลิปกันยังไงครับผมจะบอกว่าการทำคลิปเนี่ย Easy มากๆสำหรับคนที่เริ่มจากศูนย์ก็ทำได้ครับผม แต่ก่อนจะไปฟังครับก็อย่าลืมไปติดตาม1แฟนเพจนะครับนั่นก็คือแฟนเพจของ Q Money Mentor นั่นเองนะครับผมและอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่เราอยากให้ติดตามมากๆเลยในตอนนี้นะนั่นคือ QMM Q Money Mentor นะครับช่องทางของ TikTok ของเรานั่นเองนะลงมากกว่า 10 คลิปต่อวันนะครับผมสำหรับใครที่อยากอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับนายหน้า TikTok หรืออยากหาช่องทางรายได้ใหม่ๆนะครับที่ในรูปแบบทั้ง Active และ Passive Income เนี่ยคุณก็สามารถไปติดตามช่องทางนั้นได้เลยครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเราไปรับชมกันครับผมโอเคครับผมและ 5 รูปแบบนี้เนี่ยคิวก็ไม่ได้โมเมขึ้นมาเองนะครับผม 5 รูปแบบนี้คิวอ้างอิงมาจากทาง TikTok นั่นเองนะผมในโหมดของแรงบันดาลใจนะที่ให้กับเราในหน้าของเราเนี่ยเข้าไปดูกันนะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยสินค้าคนไหนเป็นกระแสและคนไหนที่กำลังสร้างรายได้ได้เยอะๆบน TikTok เขาทำคลิปได้ยังไงนั่นเองนะครับผมคิวก็ได้สรุปมาจากตรงนั้นหลักร้อยคลิปมาให้คุณดูแล้วครับมี 5 รูปแบบนี้ครับผมรูปแบบที่1ครับรูปแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าของเยอะอลังการแล้วกันนะครับทุกคนดูตามคลิปนี้ได้เลยนะ
ไปเซเว่นชอบหมดใช่ไหม ได้ตัวแม่จะแคร์เพื่อ จัดเซเว่นมาไว้ในบ้านเลย <laughs> จะเอา face dose สีไหน ดึงได้เลยเหมือนในเซเว่นม่วง ชมพู แดง เขียว ใส่สีเขียวก่อนตัวนี้ โอ้โห ช่วยเรื่องการเผาผลาญได้ดีมากๆ จะบอกให้เลย แล้วก็ใส่สีม่วง น้องม่วง น้องแดง น้องชมพู นี่สั่งซื้อทีสั่งซื้อแบบนี้เลยนะ เป็นแพ็ค ถ้าสมมุติว่าตีเฉลี่ยเลยนะในเซเว่นอะตกอันละ18 บาท ถ้าสมมุติ 30 อันอย่างเงี้ยจะอยู่ที่ 540 แต่ถ้าเรากดใน TikTok Shop เนี่ย จะอยู่ประมาณ 300 กว่าบาท สีม่วงช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใสนะ ผิวขาวนะ เพราะมีกลูตาไทโอน สีชมพู ผิวสว่างนะจ๊ะ มีวิตามิน A C E แล้วก็คอลลาเจน ทีนี้สีแดงเนี่ยช่วยเรื่องสิวฝ้ากระอยากกินกาแฟก็ตรงนี้แหละค่ะ ออคาเฟ่ชีวิตดู สบายสบาย ใครอยากได้ในตะกร้าเลยจ้า
คือคลิปแบบนี้นะครับไม่มีอะไรมากเลยไม่มีอะไรมากสำหรับใครนะครับที่ซื้อไม่ว่าจะแมสเยอะเฟซโดสเยอะหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันดูเยอะๆครับคุณก็สามารถที่จะอัดคลิปแล้วบอกว่าเฮ้ยทำไมคุณถึงซื้อเยอะหรืออย่างเช่นนะครับมีคลิปหนึ่งของคิวเนี่ยที่คิวไปเหมา iPhone มาเยอะๆจากแอปหนึ่งนะครับผมเหมาเยอะมากๆเพราะอะไรทำไมผมถึงไปเหมาแอปนั้นเพราะว่ามันถูกมันดีหรือว่าเรากินเป็นประจำอยู่แล้วหรือว่าเราต้องใช้มันขายของอยู่แล้วอะไรก็แล้วแต่ครับที่มันดูเยอะๆแล้วคนจะสนใจเยอะครับแค่นั้นเองนะคลิปนี้สำหรับคนที่มีต้นทุนเยอะนะครับก็สามารถลงทุนได้นั่นเองนะครับผมโอเค แล้วแบบที่2ครับแบบที่2นี้เนี่ยใครๆก็ทำได้นะไม่ว่าคุณจะมีสินค้าหรือไม่มีสินค้าก็แล้วแต่นะไม่เชื่อลองไปดู
เพราะกูไม่ได้เป็นใครใครทรงมึงไอ้ลอยให้เธอไป Happy New Year ไปเข้าห้องนอนไปว่าระเบิดนิวเคลียร์ตอนนี้ผมโสดแต่อยากได้ feel เมียและได้ชอบ feel คนหรือว่าชอบ feel เบียร์ตอนนี้ไม่มีเบียร์ไม่มีใครในห้องอยากแคปแชทแต่จะเป็น
แบบนี้นะครับหมายความว่าอย่างไรครับแบบนี้หมายความว่า เราจะเสนอนะครับสินค้าว่าถ้าเกิดซื้อผ่านคลิปของเราเนี่ยคุณจะได้ราคาที่ถูกมากๆเลยเรากดมาเนี่ยจากราคาปกติอาจจะ580แต่เรากดผ่านคลิปเราหรือเราซื้อมาเนี่ยเราซื้อมาในราคาแค่เพียง100กว่าบาทแค่นั้นเองนะ คนก็จะสนใจแล้วว่าเฮ้ยทำไมเขาจาก580เนี่ยมาซื้อใน100กว่าบาทผ่านช่องเขาได้นะเขาก็จะกดเข้าไปดูตะกร้าเหลืองแล้วเขาก็จะสั่งซื้อได้นั่นเองนะครับผมวิธีนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับผมนั่นคือคิวของมองว่าวิธีนี้หมายความว่าเราจะทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าเกิดการสั่งซื้อผ่านคลิปเรามากที่สุดโดยการที่ว่าสินค้าผ่านคลิปเราเนี่ยถูกที่สุดนั่นเองประมาณนี้นะฮะและมาต่อที่แบบที่3ครับผมแบบนี้เลยครับ
แล้วเธอก็ทิ้งเธอก็ทิ้ง เธอก็ทิ้งฉันไปในตอนสุดท้ายตอนสุดท้าย
ซึ่งแบบนี้เนี่ยคิวพูดตรงนะครับว่าทุกคนเลยนะไม่ว่าจะเป็นคนที่มีคลิปมีสินค้าหรือดึงคลิปจากที่อื่นมาก็แล้วแต่นะครับแบบนี้เนี่ยคิวเรียกว่าแบบที่เอารูปนะครับแล้วก็เขียนคำอธิบายข้างๆรูปแค่นั้นเองนะคือคุณดึงจุดเด่นครับของสินค้าตัวนั้นนะครับเขาจะมีอยู่แล้วในตัวของคำอธิบายนะคุณก็ไปเอาคำอธิบายของเขานั่นแหละในตัวสินค้าแหละมาวางไว้ในหน้าคลิปของคุณครับสัก 3-4 บรรทัดเพื่อให้คนดูเนี่ยอ่านนะครับซึ่งกลยุทธ์ตรงนี้เนี่ยมันดียังไงรู้ไหมครับว่าเพราะว่านะครับอย่างแรกคือถ้าเกิดเราสามารถทำให้คนดูเนี่ยดูคลิปเราจนจบได้หลายๆรอบนะครับ TikTok จะมองว่าคลิปของเราเนี่ยจะเป็นคลิปที่ดีครับและถ้าเกิดเรามีคำที่มันยาวลักษณะนี้ที่คิวให้ทุกคนได้ดูนะแล้วเราทำคลิปแค่5วิครับคุณคิดว่า5วิคุณจะอ่านมันหมดทันเหรอครับจริงๆไม่หมดฉะนั้นแล้วครับถ้าเกิดคุณอ่านไม่หมด5วิภายในคลิปเดียวคุณก็ต้องเปิดคลิปนี้วนดูหลายๆรอบ คือพอคุณเปิดวนคลิปนี้ดูหลายๆรอบแสดงว่าคุณสนใจสินค้านั้นแล้วใช่ไหมครับคุณอาจจะสนใจหรือไม่สนใจก็แล้วแต่แต่คลิปนั้นนะครับเขาได้คะแนนเต็มๆไปเลยนะครับผมเพราะว่า TikTok สนใจคนที่ดูคลิปจนจบเยอะมากๆและให้คะแนนสูงมากๆนั่นเองฉะนั้นแล้วครับคลิปแบบนี้จึงติดฟีดได้ง่ายนะครับแล้วก็ทำง่ายนะครับไม่จำเป็นที่คุณต้องมีสินค้าซะด้วยซ้ำคุณก็สามารถขายสินค้าออกไปได้แล้วครับผมต่อมาครับในรูปแบบที่4
ฉันเคยลองจูบเขาละแต่ไม่เหมือนที่ได้จูบเธอเธอยังดีที่สุดยังอบอุ่นกว่าใครไม่เคยมีใครมาแทน
คือรูปแบบนี้เนี่ยคิวมองว่าน่ารักมากๆเลยและตอนนี้เนี่ยติดกระแสและยังไม่พอนะ รูปแบบนี้เนี่ยในจีนทำกันเยอะมากๆหลายๆคนนะครับตอนนี้ทักมาถามคิวเยอะมากๆนะครับว่าคลิปจีนยังใช้ได้อยู่ไหมคลิปจีนยังจะปลิวหรือเปล่าช่องเราจะทำแล้วได้เข้าคอมไหมคิวพูดตรงนะครับว่าช่องคิวปัจจุบันก็ยังใช้คลิปจีนอยู่นะครับ แต่เราจะไม่ใช้คลิปจีนอย่างเดียวนะครับเราจะมีการปนคลิปเราไปด้วยนะครับผมเราใช้คลิปจีนอย่างเดียวเนี่ยอาจจะมันจะเติบโตได้สักช่วงหนึ่งนะครับแล้วก็จะค่อยๆไปเรื่อยๆแล้วแต่ถ้าเรามีการสลับคลิปเราบ้างถ่ายคลิปเองบ้างแล้วก็มาเป็นตัวตนเราบ้างเนี่ยช่องนั้นมันจะกลายเป็นของเรานั่นเองนะครับผมฉะนั้นแล้วครับอีกหนึ่งรูปแบบนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากดึงคลิปมาจากจีนนะครับแล้วก็ไม่มีสินค้านะก็ใช้รูปแบบที่ผมขึ้นข้างต้นไว้นะเราก็แจกเลยครับว่าพิกัดสินค้าถูก50 บาทใน TikTok พิกัดเสื้อแฟชั่นยอดนิยมใน TikTok พิกัดเครื่องครัวตอนนี้กำลังมาแรงใน TikTok พิกัด 5 สินค้าที่ขายดีใน TikTok อะไรเงี้ยคุณก็แจกพิกัดไปได้เลยนะครับแล้วก็ทำแบบสวยๆน่ารักน่ารักหรือแบบโหคนทำแบบนี้เยอะมากนะแล้วก็หลายรูปแบบมากบางคนแค่เอารูปมาแคปเนี่ยก็ขายได้ยอดไลค์แบบเยอะมากๆนะครับผมก็ลองไปปรับใช้กันดูนะ และก็รูปแบบที่ 5 นะครับรูปแบบนี้เลย
อยากหายอ้วนนะ เนี่ย10 กว่าบาท คุ้นไหมในเซเว่นอีเลฟเว่นเคยได้ยินไหม L-Carnitine สารสกัดมันก็คือแอปเปิลกับชาเขียว แต่ว่าสกัดเน้นแนวแบบเรื่อง
คิวก็ต้องขอขอบคุณพี่แชมป์ธัญบุรีนะครับผมนั่นก็คือการอัดคลิปแบบ real ไม่มีตัดนั่นเองนะครับผมก็คือคิวเนี่ยได้มีการพูดคุยกับพี่แชมป์มากกว่า4นาทีนะเพื่ออยากรู้นะครับว่าเขาทำยังไงนะครับถึงเป็นยอดขายอันดับ1ใน TikTok นะยอดขายวันเดียว1 ล้านบาทได้ครับโดยที่คลิปของเขาอ่ะไม่มีการตัดต่อเลยนะครับผมและยังไม่พอนะครับโอ้โหหลายๆคนบอกโอ้โหพี่คนนี้นี่ผู้ติดตามนี่ 4-5 หมื่นไปแล้วตอนที่เขาทำคลิปนี้ออกมานะครับผู้ติดตามเขาหลักพันแค่นั้นเองครับทุกคนเขายังสามารถสร้างยอดขายได้มากขนาดนี้และหลายๆคนนะครับก็ยังสงสัยว่าเฮ้ยช่องของเขาเนี่ยมีมานานแล้วหรือเปล่าช่องของเขาเนี่ยโอ้โหยังไงหรือเปล่านะผมไปดูช่องของพี่เขานะครับแรกๆเนี่ยช่องของพี่เขาก็แทบไม่มียอดวิวนะจับทางไม่ถูกนะครับไม่รู้จะเล่นยังไงคือเขาก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับเขาบอกผมเองนะเขาเล่นไปเรื่อยๆนะจนเขาไปจับทางถูกนั่นก็คือสินค้าที่เป็น Face Road นั่นเองนะครับผมและผมก็อยากจะบอก keyword หนึ่งที่แบบสำคัญกับทุกๆคนมากๆเลยนะไม่ว่าเราจะขายอะไรก็แล้วแต่นะครับผมถ้าเกิดเรารีวิวแบบ real ถ้าเกิดคุณไม่อยากจะโชว์หน้าตัวเองคุณก็โชว์มือตัวเองก็ได้นะแต่โชว์มือตัวเองก็ระวังโดนดูดคลิปด้วยนะครับอันนี้ก็แนะนำและเตือนไว้นะแต่ไม่เป็นไรครับถ้าเกิดคุณไม่อยากโชว์หน้าในตอนนี้คุณก็โชว์มือไปก่อนนะครับผมแต่สิ่งสำคัญที่มากกว่านั้นนะครับและคิวบอกบ่อยมากๆเลยนั่นก็คือ ไม่ว่าคุณจะขายสินค้าอะไรก็แล้วแต่นะครับสินค้าตรงนั้นถ้าเกิดคุณมีความรู้คุณจะได้เปรียบมากกว่าฉะนั้นแล้วครับพี่แชมป์เนี่ยเขาเอา Face Dose มาขายนะครับแล้วเขารู้เรื่องเกี่ยวกับลดน้ำหนักเพราะว่าเขาเป็นเทรนเนอร์นั่นเองนะครับผมซึ่งการที่เป็นเทรนเนอร์เนี่ยคนที่เป็นเทรนเนอร์ก็ต้องหุ่นดีแล้วก็น้ำหนักที่สมส่วนอยู่แล้วถูกต้องไหมฉะนั้นแล้วครับเขามีความรู้ด้านนี้นะครับเขาก็เลยเอาไปโปรโมทนะครับสินค้าอันนั้นได้ดีออกมานั่นเองนะครับผมฉะนั้นแล้วครับวันนี้เราก็ลองเอาวิธีนี้ไปปรับใช้กันดูครับวันนี้คุณอาจจะหยิบสว่านคุณใช้สว่านมาเป็นประจำทำไมคุณถึงใช้สว่านตัวนี้ยี่ห้อนี้ล่ะอะไรเงี้ยมันก็เป็นไปได้นะครับผมหรือว่าตอนเนี้ยหลายๆคนหันมาติดโซลาร์เซลล์นะครับทำไมคุณถึงติดของบริษัทนี้เพราะอะไรเหตุผล 1 2 3 4 คุณก็สามารถขายได้เช่นเดียวกันครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็คงจะไม่มีครับถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปแบบนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับเวลามีคลิปดีๆแบบนี้จะได้ไปแจ้งเตือนมาหน้าจอของคุณเป็นคนแรกๆครับผมและช่องนี้ครับจะทำให้คุณ Easy Easy ในเรื่องรายได้ครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม